ทีนี้มาดูในเรื่องของคุณภาพอากาศบ้านเรานะครับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สิบหก songkhla แจ้งเตือนสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคใต้พบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานครับ วันนี้นะครับค่าฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า มีแนวโน้มสูงขึ้นในหลายจังหวัดของพื้นที่ภาคใต้คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีมากถึงระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเนื่องจากได้รับผลกระทบจากฝุ่นควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านโดยคาดว่าจะได้รับผลกระทบต่อเนื่องอีก หนึ่งถึงสอง วันนะครับ สำหรับพื้นที่ที่พบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินมาตรฐานได้แก่ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับตำบลปะดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัด songkhla และตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ครับ
ทั้งนี้นะคะขอให้ประชาชนทั่วไปใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองเช่นหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารจำกัดระยะเวลาการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมากและควรสังเกตอาการผิดปกติเช่นไอหายใจลำบากระคายเคืองตาส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงควรใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองเช่นหน้ากากป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคารเลี่ยงการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งและให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทั้งนี้ประชาชนสามารถเช็คข้อมูลคุณภาพอากาศจากเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน แอร์ โฟร์ ไทยค่ะ